ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง หลินเทียนที่ปะทะเข้ากับม่านพลังนั้นทำให้เขารู้สึกราวกับว่ากระดูกทั่วทั้งร่างราวกับถูกบดขยี้ซึ่งมาพร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดทรมาน เขาได้ฟื้นฟูร่างกายของตนให้กลับมามั่นคงอีกครั้งด้วยเทคนิคสุริยันปรินิพพานก่อนจะจ้องมองออกไปยังคนทั้งสาม ตอนนี้พลังต่อสู้ของคนทั้งสามได้ทะลวงเข้าสู่เขตแดนเทพแท้จริงชั่วคราวโดยอาศัยเม็ดยาพิเศษนั่นซึ่งสำหรับเขาในตอนนี้มันถือเป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งเพราะถึงอย่างไรคนทั้งสามก็ไม่ใช่ผู้บ่มเพาะธรรมดาทั่วไป ในขณะที่เสียงโครมครามดังขึ้นพร้อมกับคลื่นพลังจากทั้งสามคนที่ปลดปล่อยออกมาถึงขั้นทำให้หลินเทียนต้องรู้สึกกดดันอย่างยิ่ง จัดการมันแล้วเจดีย์นั่นจะเป็นของพวกเรา นั่นจึงทำให้หลินเทียนที่ได้ยินเช่นนั้นได้แต่ยิ้มออกมาจางๆเมื่ออีกฝ่ายกล่าวจบคลื่นพลังของทั้งสามก็ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างพร้อมเพรียงในขณะที่หมุนวนเคล็ดวิชาและสารลับต่างๆมากมายจนส่งผลให้เกิดประกายแสงสาดส่องออกไปโดยรอบ หลินเทียนในตอนนี้สามารถสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลจากทั้งสามคนเป็นครั้งแรกซึ่งมันเหมือนกับคลื่นพลังทำลายล้างสามลูกที่กวาดทับออกไปทั่วทั้งจักรวาลซึ่งทำให้ผิวหนังของเขาที่สัมผัสได้ถึงคลื่นพลังนี้ถึงกับเย็นเฉียบขึ้นเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามเขากลับไม่ได้แสดงท่าทีใดๆออกมาแม้แต่น้อยก่อนจะสังเวยวงเวทสังสารวัฏออกมาอีกครั้งพร้อมกับผนึกสีวิถีและทักษะวิชาอื่นๆอีกมากมาย บุ่ม เพียงชั่วพริบตาวงเวทสังสารวัฏและผนึกสีวิถีรวมไปถึงเคล็ดวิชาอื่นๆล้วนแต่ปะทะเข้ากับการโจมตีของทั้งสามคนอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงดังกึกก้องที่ถูกส่งออกไปโดยรอบในขณะที่พื้นที่โดยรอบถูกบดขยี้จนแหลกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับผืนฟ้าที่สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นในขณะที่หลินเทียนถูกส่งไปออกไปไกลในแนวราบพร้อมกับกากเลือดออกมาซึ่งนั่นก็ทำให้เขาต้องขมวดคิ้วเพราะความแข็งแกร่งในปัจจุบันของทั้งสามนั้นมันไม่ใช่อะไรที่เขาสามารถจัดการได้ง่ายๆในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดคลื่นพลังอันแข็งแกร่งของยวนหยุนฟู่ก็ได้ปะทะขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับสีหน้าอันเฉยเมยในขณะที่ฝ่ามือยักษ์นี้ผสานไปด้วยคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัว และทันทีที่ฝ่ามือนี้ปลดปล่อยคลื่นพลังออกมามันก็ได้ปะทะเข้ากับขอบเขตของผนึกสี่จักรพรรดิสีชาติในทันทีก่อนที่พลังที่ปะทะกับผนึกนั้นจะค่อยๆสลายหายไปซึ่งเห็นได้ชัดว่าฝ่ามือที่อีกฝ่ายสังเวยออกมานั้นมันผสานไปด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาอย่างแน่นอนและเกือบจะในเวลาเดียวกันอีกสองคนที่เหลือก็ได้ปลดปล่อยและสังเวยเควิชาอันทรงพลังของพวกเขาก่อนจะโจมตีเข้าใส่หลินเทียนอีกครั้ง ซึ่งหลินเทียนที่สัมผัสได้ถึงคลื่นพลังดังกล่าว มันก็ทำให้เขาต้องตกตะลึงทันที เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามครั้งใหญ่ หลังจากที่เขาทะลวงสู่เขตแดนราชานิรันดร์ ซึ่งในตอนนี้เขาราวกับเป็นเรือลำเล็กในท้องมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ที่เหมือนกำลังถูกพายุในท้องทะเลพลิกคว่ำให้จมลงได้ทุกเมื่อ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีใดๆออกมา ในทางตรงกันข้าม ดวงตาของเขากลับปรากฏประกายแสงจ้าราวกับเขาคิดถึงแผนการพิเศษอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าฆ่าข้าไม่ได้ น้ำเสียงของเขาพลันเย็นชา ทันใดนั้นเสียงโครมครามพลันดังขึ้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของทั้งสาม เขาหยุดที่จะหลบก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาทั้งสามคน บุ้ม เสียงคำรามพลันดังขึ้น ก่อนที่เขาจะยกมือขวา พร้อมกับคลื่นพลังในปัจจุบันของเขาที่ถูกปลดปล่อยออกมา พวกเจ้ากล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้าตรงๆหรือไม่ หลินเทียนได้กล่าวขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะ ในขณะที่เขาพูดออกไปเช่นนั้นคลื่นพลังของเขาที่ปลดปล่อยออกมาก็พวยพุ่งขึ้น ก่อนที่จิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวจะค่อยๆเพิ่มทวีขึ้น จนทำให้มิติโดยรอบถึงกับถูกบดขยี้จนแหลกเป็นเสี่ยงๆและในตอนนี้ท่าทีของหลินเทียนกลับไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ในขณะที่ดวงตาของเขาดูล้ำลึกยิ่งขึ้น โดยที่เขาไม่มีความคิดที่จะก้าวถอยหนีเลยแม้แต่น้อย และในวินาทีต่อมาหมัดจักรพรรดิโกลาหลก็ได้ถูกเหวี่ยงออกไปปะทะเข้ากับการโจมตีของทั้งสามคนตรงๆ บุ้ม หมัดจักรพรรดิโกลาหลได้ปะทะเข้ากับการโจมตีของทั้งสามคน ก่อนที่คลื่นพลังจะทำให้พื้นที่โดยรอบถูกบดขยี้ ก่อนที่ในวินาทีต่อมา เขาจะถูกส่งปลิวออกไปพร้อมกับกำปั้นขวาของเขาที่ถูกบดขยี้ ในขณะที่เลือดได้ไหลริน พร้อมกับร่างกายที่ดูไม่สู้ดีนัก ในขณะที่ร่างกายของเขาเปื้อนไปด้วยเลือดสีแดงฉาน ที่ด้านนอก คนอื่นๆที่เห็นฉากนี้ ซึ่งพวกเขาไม่สามารถช่วยอะไรหลินเทียนได้ ก็ได้แต่จ้องมองออกไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ซึ่งหยานเทียนเจิ้นและอีกสองคนที่เหลือ ต่างก็มองออกไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่ไม่แยแส ก่อนจะปลดปล่อยคลื่นพลังออกมา พร้อมกับก้าวเดินเข้าหาหลินเทียนพร้อมกับแรงกดดันอีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้พลังต่อสู้ของอีกฝ่ายที่ทะลวงเข้าสู่เขตแดนเทพแท้จริงชั่วคราว มันจึงทำให้อีกฝ่ายไม่ได้สนใจความสามารถของหลินเทียนในตอนนี้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งหลินเทียนที่อยู่ไกลออกไปในตอนนี้ได้ยืนขึ้นอย่างช้าๆ ก่อนจะจ้องมองออกไปยังคนทั้งสามด้วยสายตาไม่แยแส ในขณะที่ร่างกายของเขาได้หมุนวนเคล็ดวิชาสุริยันปรินิพพานอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเปลวเพลิงสีชาติที่ปกคลุมทั่วร่างกายของเขา ในขณะที่ร่างกายค่อยๆฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอย่างรวดเร็ว หืม ยังยืนขึ้นได้อีกกันหรือ เจ้าเองก็ใช้ได้นี่ หยานเทียนเจิ้นหัวเราะออกมาเบาๆ ในตอนนี้แม้ว่าพวกเขาทั้งสามคนจะไม่ได้โจมตีออกไปอย่างสุดกำลัง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะมีความเมตตาต่อหลินเทียนแต่อย่างใด เพราะหากเป็นคนอื่นที่อยู่ในระดับนี้คงได้ถูกพวกเขาสังหารตายไปแล้ว แต่หลินเทียนไม่เพียงแต่ไม่ตาย แต่ยังสามารถยืนขึ้นมาได้อีกครั้ง ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเจ้าจะทนได้อีกนานแค่ไหน ดวงตาของหยินชางพลันจ้องมองออกไปด้วยท่าทีเฉยเมย หลังจากกล่าวจบ อีกฝ่ายก็ได้ก้าวเดินออกไป พร้อมกับคลื่นพลังระดับเทพแท้จริงที่ถูกปลดปล่อยออกมา ก่อนจะกดทับเข้าหาหลินเทียนอีกครั้ง เพราะเหตุการณ์ที่หลินเทียนจัดการกับเขาก่อนหน้านี้ แถมยังบีบให้เขาต้องหนีเอาตัวรอด นั่นจึงทำให้เขาอาฆาตต่อหลินเทียนเป็นอย่างมาก ในขณะที่ดวงตาของหลินเทียนยังคงไม่แยแส พร้อมกับฟื้นฟูร่างกายของตน ในขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายตรงๆ บุ่ม แรงกดดันได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของเขา ในขณะที่มันยังคงพุ่งสูงขึ้น ก่อนจะเข้าปกคลุมผืนฟ้ากว่าครึ่งภายในผนึกแห่งนี้ ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ปิดซ่อนความสามารถของตนเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะสังเวยสัจธรรมนิรันดร์ทั้งสามพร้อมกับวงเวทสังสารวัฏและเขตวิชาต่างๆมากมาย ซึ่งมันเพียงพอจะสามารถจัดการกับผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริงทั่วไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งหลังจากที่เขตวิชาและพลังต่างๆปะทะเข้ากับหยินชางแล้ว มันก็ทำให้อีกฝ่ายได้ก้าวถอยหลังกลับไปหนึ่งก้าว ในขณะที่หยานเจียนเจิ้นและหยวนหยุนฟู่ต่างก็ต้องก้าวถอยกลับไปหนึ่งก้าวเช่นเดียวกัน ในขณะที่ไปจีฉีและคนอื่นที่รออยู่ด้านนอก ต่างก็ต้องรู้สึกตกตะลึง เพราะถึงอย่างไรหยินชางก็ได้ครอบครองสายเลือดเนโครแมนเซอร์ ซึ่งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าระดับราชา และตอนนี้มิหนำซ้ำพลังต่อสู้ของอีกฝ่ายยังทะลวงเข้าสู่เขตแดนเทพแท้จริงชั่วคราว และนั่นก็ส่งผลให้หลินเทียนต้องก้าวถอยกลับไปหนึ่งก้าวเช่นเดียวกัน ข้าต้องยอมรับเลยว่าการโจมตีของเจ้านั้นมันน่าทึ่งจริงๆ ถึงอย่างไรเจ้าก็ต้องตาย และทันใดนั้นเอง ดวงตาของหยินชางก็พลันเย็นชาเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทักษะการต่อสู้อันทรงพลังจะถูกปลดปล่อยออกมา ในขณะที่แรงกดดันอันทรงพลังได้กดทับเข้าใส่หลินเทียนอย่างไร้ปราณี นั่นจึงทำให้ดวงตาของหลินเทียนผสานเข้ากับสายฟ้า ก่อนที่เขาจะเปิดใช้เขตแดน พร้อมกับความเร็วที่พุ่งสูงขึ้น ก่อนจะไปปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของหยินชาง พร้อมกับต่อยเข้าใส่อีกฝ่ายอย่างจัง ในชั่วพริบตานั้น เขาและหยินชางต่างก็ปะทะกัน พร้อมกับคลื่นพลังต่างๆที่ถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบ ซึ่งในชั่วพริบตาหลายสิบลมหายใจก็ได้ผ่านไป ก่อนจะเกิดเสียงโครมคราม พร้อมกับหลินเทียนที่กระเด็นลอยออกไป ในขณะที่ร่างกว่าครึ่งของเขาชุ่มไปด้วยเลือด เพราะถึงอย่างไรหากเทียบกับหยินชางในตอนนี้ที่ระดับพลังต่อสู้ของอีกฝ่ายทะลวงเข้าสู่เขตแดนเทพแท้จริงชั่วคราว ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้เขาอ่อนแอกว่าอีกฝ่ายมาก เพราะถึงอย่างไรระดับพลังทั้งสองนั้นมันก็ห่างกันหนึ่งขั้นใหญ่ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น เขาที่ถูกส่งปลิวออกไปไกลก็ได้หมุนวนเควิชาสุริยันปรินิพพานอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้อย่างแข็งขันอีกครั้ง ในขณะที่ดวงตาของหยินชางพลันเย็นชา พร้อมกับกลิ่นอายแห่งความตายที่พุ่งสูงขึ้น ก่อนที่มันจะพุ่งโจมตีเข้าหาหลินเทียน เร็วเข้ารีบจัดการมัน ผลจากการฝืนใช้เม็ดยานั้นอยู่ได้ไม่นาน และมันก็มีผลข้างเคียง หยานเทียนเจิ้นได้กล่าวขึ้น ก่อนที่ยวนหยุนฟู่และหยินชางจะพยักหน้ารับ และโจมตีเข้าใส่หลินเทียนอีกครั้ง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนทั้งสาม หลินเทียนยังคงไม่แสดงท่าทีใดๆออกมา ก่อนจะสังเวยทักษะต่างๆ เพื่อตั้งรับพวกเขาทั้งสามอีกครั้ง บุ่มบุ่มบุ่ม คลื่นพลังทั้งสี่ได้ปลดปล่อยออกไปโดยรอบ ซึ่งมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นด้วยระดับการบ่มเพาะที่อยู่เขตแดนกึ่งเทพแท้จริง มันจึงไม่มีประโยชน์อะไร เมื่ออยู่ต่อหน้าระดับเทพแท้จริงทั้งสาม ในขณะที่หลินเทียนถูกโอบล้อมไปด้วยคลื่นแสงสังหารมากมาย ก่อนที่เขาจะถูกส่งปลิวออกไปไกลอีกครั้ง แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น เขากลับลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วอีกครั้ง พร้อมกับสายตาที่ไม่แยแส โดยไม่ได้สนใจอาการบาดเจ็บของตน ก่อนที่เขาจะเริ่มฟื้นฟู พร้อมกับพุ่งเข้าใส่คนทั้งสามอีกครั้ง เจ้าดิ้นรนไปก็เปล่าประโยชน์ หยวนหยุนฟู่ได้กล่าวออกมาอย่างเย็นชา นอกร่างกายของอีกฝ่าย ปกคลุมไปด้วยคลื่นแสงสังหารมากมาย ก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาลินเทียน ฟุบ โดยที่หลินเทียนไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร ก่อนที่เขาจะถูกส่งปลิวออกไปอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสยิ่งกว่าเดิม ในขณะที่ร่างของเขาลอยอยู่กลางอากาศ ก่อนที่มันจะระเบิดเป็นละอองเลือดออกไป ซึ่งในวินาทีต่อมาเลือดเนื้อทั้งหลาย ต่างก็ถูกผสานไปด้วยเปลวเพลิงสีชาติ ก่อนที่พวกมันจะเริ่มฟื้นฟูกลับมาเป็นร่างกายของเขาอีกครั้งในชั่วพริบตา เข้ามาสิ ในตาของเขาพลันเป็นประกาย ซึ่งดูราวกับว่าเขาต้องการจะโจมตีคนทั้งสามอีกครั้ง นั่นจึงส่งผลให้หยินชางและคนอื่นๆ ได้แต่คำรามออกมาอย่างเย็นชา แม้ว่าตอนนี้หลินเทียนจะไม่ทรงพลังเท่ากับพวกเขา แต่ถึงกระนั้นอีกฝ่ายก็ยังเริ่มที่จะโจมตีพวกเขาก่อน ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้พวกเขาโจมตีสวนกลับไปอย่างไร้ปราณี ฟุบ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่หลินเทียนถูกส่งปลิวออกไปไกล พร้อมกับร่างที่ระเบิดออก แต่ถึงกระนั้นหมอกเลือดเหล่านั้นก็ได้หายไปในทันที ก่อนจะถูกจุดเป็นเปลวเพลิง และก่อร่างเป็นกายหยาบของเขาอีกครั้ง ซึ่งมันให้ความรู้สึกราวกับว่าหลินเทียนไม่เคยได้รับบาดเจ็บใดๆเลยแม้แต่น้อย เข้ามาอีก หลินเทียนได้กล่าวออกไปอย่างเย็นชา หลังจากที่เขาฟื้นฟูกายหยาบของตนกลับมา ใบหน้าของเขาก็ได้ซีดลงเล็กน้อย แต่ถึงกระนั้นจิตสังหารที่มีต่อคนทั้งสามกลับไม่ได้ลดน้อยถอยลง ซึ่งนั่นมันก็ส่งผลในท่าทีของคนทั้งสามพลันเย็นชาลงเป็นอย่างมาก ก่อนที่พวกเขาจะปลดปล่อยคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมออกมา ก่อนจะโจมตีเข้าใส่หลินเทียน พร้อมกับร่างที่ระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆอีกครั้ง แต่ถึงกระนั้นมันก็ต้องทำให้พวกเขาทั้งสามรู้สึกประหลาดใจ เพราะพลังชีวิตของหลินเทียนนั้นมันทรงพลังอย่างมาก แม้กายหยาบของเขาจะถูกบดขยี้ แต่เขาก็สามารถหลอมรวมกายหยาบขึ้นมาใหม่อีกครั้งได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่หลินเทียนจะคำรามขึ้น พร้อมกับสังเวยปรากฏการณ์ทะเลความรู้ และเขตวิชาต่างๆออกมา ก่อนจะโจมตีเข้าใส่คนทั้งสามอีกครั้ง ฟุบ แล้วผลก็ไม่แตกต่างจากครั้งก่อนหน้านี้ ร่างของเขาถูกบดขยี้และแหลกเป็นเสียงๆกลางอากาศ แต่ถึงกระนั้นจิตวิญญาณอันเป็นนิรันดร์ของเขาก็พลันลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิง และในไม่ช้า มันก็หลอมรวมเป็นกายหยาบของเขาอีกครั้ง เข้ามา เขาได้คำรามออกไปอย่างเฉยเมย ก่อนจะพุ่งตรงเข้าหาคนทั้งสามอีกครั้ง ซึ่งหยินชางและคนอื่นๆ ต่างก็สังเวยเคล็ดวิชาต่างๆออกมามากมาย พร้อมกับโจมตีเข้าใส่หลินเทียนอย่างไร้ปราณี ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่สามารถสังหารหลินเทียนได้เลย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้คนทั้งสามต้องขมวดคิ้ว พร้อมกับจ้องมองออกไปทางหลินเทียนอย่างเย็นชา พร้อมกันนั้นสายตาของหยินชางที่จ้องมองออกไปก็กลายเป็นเย็นเฉียบ ในขณะที่คิ้วของเขาเริ่มขมวดขึ้น พร้อมกับคลื่นพลังที่แข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้ ค่อยๆถูกปลดปล่อยออกมา